Roithai Idea
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับอาร์ตี้และรอยไทยไอเดียอย่างเช่นเคยกับภารกิจเดิมครับนั่นก็คือภารกิจอาหารสำหรับปาร์ตี้ครับผมนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงไข่นกกระทาฮะผมว่าหลายคนคงจะนึกถึงไข่นกกระทาที่ทำเกี่ยวกับขนมครกนะฮะแต่วันนี้เราพิเศษกว่านั้นฮะเราจะเอาไปทำเป็นอย่างอื่นถ้าอยากรู้แล้วไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันก่อนเลยโดยการที่ใช้ช้อนตักปลาใส่ซอสไข่นกกระทาพอให้ปริมๆพอเกลืออย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยวเค็มพริกไทยนะฮะให้มันโดนเนื้อเนื้อด้วยสุดท้ายฮะชีสเหมือนเดิมฮะใส่หมดเลยนี่เรียบร้อยแล้วครับและเรานำไปอบครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนเดิมครับแล้วเราก็รอจนกว่าชีสมันจะละลายครับอือหือคุณผู้ชมฮะกลิ่นหอมมากครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหไหนขอดูเซอือหือหลังจากนี้เรามาตกแต่งกันดีกว่าเกล็ดขนมปังนะครับผมไว้กินกับอะโวคาโดนะฮะให้อะโวคาโดวางเป็นฐานมั่นคงเราจะเริ่มจากพริกก่อนดีกว่าสไตล์เดิมอุ้ยแต่งแบบไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวมาใส่ต้นหอมซอยกันนะฮะอะโวคาโดไข่นกกระทาซอสผัดผงกะหรี่ครับหอมทำง่ายสะดวกและที่สำคัญอร่อยมากครับผมส่วนครั้งต่อไปนะครับผมและรอยไทยไอเดียจะทำอะไรนั้นอย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนสวัสดีครับผม
Ampolfood.